แล้ววันนี้เราจะมารีวิวแฮมเบอร์เกอร์อีกนะคะ ซื้อจากเซเว่นค่ะจะแกะให้ดูนะคะ กินโคลาเลย เป็นโคลานะคะอย่างนี้ค่ะ ออกมาเป็นอย่างนี้นะคะน้อง น้องเด้งเด้งเหมือนเยลลี่ลูกตาเลยค่ะ โห เดี๋ยว มากินให้ดูนะคะ
มันจะละเอียดไหมล่ะคะต้องเคี้ยวละเอียดไหมคะ
ได้ค่ะเคี้ยวละเอียด
มันเป็นอะไรคะเป็นเยลลี่หรือเป็นกัมมี่หรือเป็นอะไรคะ
เบเบอรี่
เป็นโคล่าเหรอคะ
ค่ะมันเห็นเนื้อโคลาด้วยค่ะ
อ๋อ ไหน
อร่อย
ดูสิมันคืออะไร
มีผักด้วยนะคะ
มันมีผักด้วย ไหนขอดูซิมันคืออะไร อืม
เปรี้ยวมากเลยค่ะ
ในซองมันบอกว่าเด็กควรบริโภคแต่น้อยนะคะ
ใช่
แล้วหนูกินหนูจะ กินได้ไหมล่ะคะ
ได้ค่ะคนบริโภคกัด
อืม
พุ่ง กัดไป
ต้องเคี้ยวละเอียดใช่ไหมคะ
ค่ะนุ่มดูกัดชีสให้ดูนะคะ
อืม มันนุ่มหรือมันเหนียวคะ
มันยืดค่ะ
มันยืด
โอ้
เราต้องเคี้ยวให้ละเอียดนะคะแบบนี้
ใช่เดี๋ยวตอนเที่ยง เรามารีวิวกันอีกนะคะ
ค่ะ
นุ่มๆใช่
มันนุ่มๆเหรอคะเคี้ยวให้ดูหน่อยค่ะ กัดนิดนึงค่ะ ถ้าเรากินขนมแบบนี้เยอะๆเนี่ยมันจะลงพุงได้เราต้องทำยังไงคะ
เราต้องกินน้ำตาม
น้ำตามแล้วก็ต้องทำอะไรอีก
ก็ต้องกินข้าวก่อนแล้วก็กิน
อืม
ให้กินขนมได้ฮะเรากินข้าวเสร็จแล้ว
อืม
ดูค่ะเดี๋ยวกั
ต้องออกกำลังกายด้วยไหมคะ
ดผักให้ดูนะคะ
โอ้ มันเหนียวมาก
เหนียวมากจนกัดไม่ ยืดไม่ได้ยืดไม่ขาดเลยนะคะ
เออมันเหนียวมากเป็นรสโคล่าเหมือนกันเหรอคะ
ใช่
มันเป็นผักรสโคล่าเหรอคะ
เปิด ดมดูสิคะ
อืมโอเคค่ะ
หอมมาก
อืม
ลูกค้าทางนี้เป็นโคราชนะคะเดี๋ยวกัดให้ดู
อืม อืม อืมเยี่ยมไหมคะ
โคราช
เยี่ยมไหมคะอ่ะ
เยี่ยมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย